สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
มื้อนี้อัน พอวงกับอันน้องตู่มายามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาข้าวอันข้าวไก่น้อย
เอาไก่น้อย
<laughs> ข้าวไก่น้อยมาให้ก็เลยว่าอ้าวเพื่อนบ่มีไก่น้อยเด้อคือมีข้าวไก่น้อยมาให้
เอากันหน่อย
<laughs> มันเป็นข้าวอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มึง
เอาไม่เบิ่งบ่
อ่ะมาให้ เอฟซี
หอมหอมได้ค่ะคนน่ะคอยใส่แมสคอยหอมก็ยังกลิ่นออกมา
เออ อืม
กับอันเพิ่นไปเอาชื่อปิ้งไก่มาสู่กินกินกินข้าวแรงก็น่าจะแกงหน่อไม้สู่กินเลย
อืม
อืม
นี่นะ
มันนี่ครับ
แบบข้าวแบบเม็ดเม็ดมันอ้วนๆนะพี่น้อง
สั้นๆน้อยๆ
มันสั่นน้อยๆนะ
เม็ดปอมๆ
ข้าวเหนียวได้พี่น้องแต่เราเอิ้นเม็ดเม็ดไก่น้อยเออเม็ด
เข้ากันหน่อย
เม็ดข้าวไก่น้อยว่าซั่น
มันเออป้าเหรอ
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อใส่หมูใส่แมงกิโล
ป้า แกงหน่อไม้เต็มกระโตกเนาะเป็น
อืม
อืม
ตาแซ่บเด้
ถามว่าไง
แต่แม่ลูกอ่อน
อ่า
ไปไปกินเลยกินเลย
บ่ได้กินดอก เพราะว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
อันนี้ใส่ครบเครื่องก็เลยกินบ่ได้
เขาเบื่อเนี่ยนะ
แม่น
อืม
มื้อนั่นน่ะกินได้เพราะว่าบ่บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อบ่ได้ใส่หมัก
ใส่ปลาแดก
เผ็ด
บ่ได้ใส่หมกพริกบ่ได้ใส่ปลาแดก
บ่ได้ใส่ปลาแดก ก็เลยกินได้นะพี่น้อง
การซีมเบิ่งเนาะเบิ่งว่ามันเป็นอะไร <laughs> กินได้
มาเด้อตะเมฆเอ้ยกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
เอามึงดูอัน ซีมือกะหน้าแกงนี่
มาเด้อลูกหลานเด้อกินข้าวกินข้าว
สิแซ่บบ่ ซีมเบิ่งเจ้าตู่เจ้า
ฮะ ป้อนน้องตู่กันเด้อ
แซ่บแล้วนี่
เนาะ
แนวนี้แหละพี่น้องพ่อหักลูกต้องให้ลูกกินก่อน
ฮ้อนมาจาก
อืมโอ้
อืม กินข้าวเจ้าพี่น้องเลย
เบิ่งขอยจะไปหาทิชชู่ให้ ขอยไปเอาทิชชู่ให้ น้องเมฆก็อยู่ทางล่างไม่เท่าพี่
อืม
พี่
อืมอยู่ข้างหลังข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ออกครับ
คักแล้วอยู่นิ่งเลยพี่น้องเอ้
อืม
แซ่บอยู่บ่
ยเอาเอาใส่อันนี้นี่
แซ่บ
อืม
แซ่บเด้อ
กัน
อืม
ใครใครกว่า
โอกานา แกงหน่อไม้นี่แซ่บได้อนี่นะ
ใครกว่าเขาอุ้มอยู่น้ำมือพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเจนแกงสองเสือแล้ว
เอาเอาอันนี้เอาไว้เสร็จเสร็จให้เรา
อืม แซ่บเนาะตู่เนาะ น้องตู่ก็โดนแล้วเดี๋ยวบ่ได้กินแกงหน่อไม้นะ
นี่ อยู่นี่แนวนี้แหละ
หน่อไม้หาอย่างยากตลาดมัน มันบ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวนี้
เอฟซีแบบ
อืม
ไปเห็นซองกอเอาเบิดแล้วอะ
กาหน้าอย่าโยกแรงนะว่าซั่นน้องยังอ่อนอยู
ตลาดแดง
อืม่ไม่แห้งหมัก อืม
มันไปแต่เช้าพอได้อยู่ประมาณสิบโมงมันได้
แห้งหมัก
อืม
มันค่ำเนี่ยก็บ่ยังมีนะ
นั่นล่ะ
ถ้าบ่มักเพิ่นบ่อยู่แล้วนี่
คล้ายๆขี่รถเนาะอยู่เกะอยู่เกะเพื่อนเนาะ
อืม กับเพิ่นเองคือคือแบบมันอันมันอันนี้เด้ซะมันโยกลงทางทางลงเดี๋ยวใคร
เอาข้าวเจ้าป้อนน้องตู่ เพิ่นกินแกงกินกับแกงหน่อไม้เพิ่นมัก
เอาหางห้องแก้แก้แก้ขึ้นแล้วนะ
ข้าวเจ้า ได้ลูกคำหุ่ง
อันนี้ก็ย่างลงไปโลดมา
บ่ให้บ่ฮ้องหยังลูกมันก็ดี
อ๋อ
<laughs> บุญเจ้าหลายดีเจ้าเลี้ยงลูก
นางลุงเอ้ยเจ้าบ่กินข้าวอีกบ่
บ่ให้บ่ซ้อน <laughs> คอยเลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงนางตู่นี่ป้าโธ่บ่มันธรรมดา
เหรอ
อืมดูดนมบ่เป็น นางตู่
เออ
น้ำนมแน่ก็บ่มีแน่ เบิ่งป้า ช่วงนั้นเนาะมัน นมเสริมนมหยังก็บ่ได้มีเด้
โอ้
อืม บ่มี
คอยละ
ตะกี้
ย่อง
ยำข้าวป้อน
คอยละชมเชยเจ้าได้
อืม ยำข้าวป้อน
ยำข้าวมก
ยำ
แม่น
ป้อน
ข้าวมก ผู้เฒ่าย่ำเนาะ ย่ำข้าวหมากแดงแดงใจบาย
ไปเนาะอยู่แนวนี้แหละน้องอยู่ลูกเอ้ย
ไข่มกเข้ามาแดงใจบายเอ้า ข้อยก็บ่จักแนวเฮ็ดเพิ่นป้อนเนาะผู้เฒ่าเนาะเอาก็เลี้ยงลูกบ่เป็นบ่รู้จักผู้ทำอิฐ
เพิ่นเหี่ยงเองเลยค่ะ
โอ้ย ของมันยาก
คุณนี่บ่ลูกกก
อืม
อืม
แล้วบ่จักว่าเจ็บท้องบ่จักว่ามันอยากบ่จักว่ามันพิชัง ให้ตลอด
อ่าอย่างเดียว
อืมให้อย่างเดียว
เกิดมาก็เป็นแนวนี้เลยบ่
แม่นเกิดมาแล้วกัน ของว่าสิคว่ำก็บ่คว่ำสิคานฮอดยามคานก็บ่คานนั่นน่ะ
เออ
อืม
อืมแล้วกันพอดีได้แปดเดือนก็ไปปรึกษาแพทย์
หอมเด้แกงหน่อไม้
เออ
มาลูกมา
<laughs> อยากแล้วเนาะ
มาแม่เรามุก
เอา
ไปปรึกษาแพทย์เพิ่นก็ว่า
มาแน่หมกเอ้ย
ผิดปกติตั้งแต่อย่างน้อยเฮาก็
อ่า
เวลาหน่อยเอ้ย
พยายาม ฝึก
เอาน้องเลยลูก
นะ เอาแป้งเอา
เอาน้องมุกนะ
คันแข้งคันขาขาเพิ่นจึงบ่รีดนี่นะ
เอาได้เลย
ขาเพิ่นบ่ได้รีดนะแข้งขาบ่ได้รีด
เอา
พอคันตั้งแต่อย่างน้อยเนี่ย คันด้วยแป้งจังหวะ
โอนน้อยมา
อืม
โอนเอ้ยกินข้าวเด้อโอน แกงหน่อไม้เห็นมาแม่
พอดีพอดีแกงหน่อไม้ปาดทอ
มาสบายดีเนาะ
เต็มกระโตก <laughs> มาเด้อมาเด้อ แซ่บไปดีนะนี่นะกินข้าวห่วมกับอัน
มาสบายดี
แซ่บบ่
อืม กับอันแม่
มาด้วยลูก
ซื้อซื้อแป้งบ่เจ้าหรือซื้อในใดค่อยละเว้าบ่ถูก
เอออยู่แถวนี้แหละเขาเอิ้นแป้งแป้งนี่แหละ แต่ว่าคันว่าถ้าไปฮอดวิระเนี่ยเอิ้นแนวนั้นน่ะบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่จักเลยได้
เออ
อืม
ซื้อเอิ้นอะไรซั่นนะ
เขาเอิ้นแม่จ้อย
เอิ้นแม่จ้อย
ไม่จอย
เอิ้นเอิ้นตามเอิ้นตามแนวนี้แหละ
เออเอิ้น
แล้วแป้งแป้งไปถามทั้งเมืองวิระฮะ
ลูกลูกซื้อจ้อยเนาะ ลูกซื้อจ้อย อืม
แล้วบ่นั่นน่ะเลยได้บ่จักเลยได้ชื่อแนวนี้ได้
เออเออตามผู้ห่างคน
เอิ้นตามชื่อลูกเลย
บ่
บ่ลูกเราซื้อ
ลูกชื่อนางใหญ่
นางใหญ่เลยลูกกก
อ้าว บัดคือว่าใช่แม่จ้อยซั่นนะ
เอาเรา
ชื่อจ้อยคนจ้อยบ่
ลูกลูกห่างเราเด้จอย
บ่
คนจ้อยเอิ้นมันแม่จ้อยบ่
ตั้งตั้งแต่ไปอยู่พุ่นน่ะก็พวกก็พากันเอิ้นกันจังซั่นเลยนะ
อ่ะจะจะซื้อ
อันนี้ทอดอยู่ในนี่แหละ
ซื้อที่จริงเจ้าซื้อแป้งมันบ่
เออ
อ๋อ
อืม อืม
ข้าวเจ้า เฮ้ยของเจ้าด้วยสะ
บ่นะขอกินก่อนเหนียว
เออ
เอาหมกกินบ่
หมกกินบ่ ข้าวเจ้า
น้องมุกก็มาแกงหน่อไม้ได้เนี่ย
เบิดอัน อ๋อ ยับเข้ามาซะ
เก่งไงได้นี่
อืมยับเข้ามาลูก
กินหน่อยได้ โอ้ตาขมิ้นขางครัว
ญาติมาหาขอเรา
มาเลย
พี่น้องมายาม
มาอีก
เขาครัวไล่ใช่ดีเลย กินเรื่องนั่งนอ
ทั้งเทิงบ่
แต่ละมันขมิ้นคิดดิดๆอยู่
เทิงเทิงเลยดีบางคน
กินข้าวอ้นน้อยเอ้ย
เป็นไง เป็นแน่ตู่แซ่บอยู่บ่ แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
ให้ลงก่อนเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ กินยังบ่แซ่บเจ้านะ
แซ่บเบิด
แซ่บหมด ฮะแซ่บหมด
อืมแบบ
แซ่บตลอด
ซื้อมาให้เด้ออ้น
กินข้าวแซ่บนอนหลับดี
มามา
เออ
อืม พอยามนอนก็แม่น
อุ้ย
อ่าของสวยเขาคอย
ป้าถาดบักใหญ่เนาะ
มีแต่เบิ่ง
มามายับเขาก่อน
มามามา
เจ้าอันนี้ก็ได้
นอน
อืม
อืมยับนี้ก็เด้อผู้บริกิน
ยังมา
มาได้โอนไหน
กินได้ไหมอ้น
มาแม่มาแม่แกงน้ำมันแซ่บๆเลยนะ
จักยับยับเนี่ยไรหน้าเจ้าก็ได้
มึงดูนี่เต็มโตกเลยนะ
เอาคือว่า ที่เป็น
เอาข้าวเหนียวหรือ
โอ้ย
ใส่
เอาข้าวเหนียวหรือเอาข้าวเจ้า
สบายดีพี่น้องข้าวเจ้าซะ
เนี่ยคนนี้ยังบ่มีใครตักกิน
เจ้า
ไปนี่เอ้ยเฮานี้แล้วเฮาบ่ได้กิน
นะ ไปอยู่
อยากได้เนาะ
เฮานี้
กินหอมเด้ กินหอมเด้ กินบ่ได้เด้เพิ่นนะ
เฮาบ่ได้กินแล้วนี้
เอาอดเอาคารามาก่อนสองสามเดือนยังค่อยกิน
อืม
ให้ลูกท้องแก่ก่อน
เออคุณ
บ่คันเพิ่นอยากแล้วก็บ่ใส่ข้าวเบื่อบ่ใส่ปลาแดก
เออบ่ใส่ข้าวเบื่อหันกินได้บ่ใส่ข้าว
อืม
อืม
เบื่อบ่ใส่ปลาแดก
ยันลูกยังท้องยังใส่
คุณตากินเนาะ
อืม
หึ ยึงท้องบ่ใส่ข้าวเบื่อเลย
อืม ใช้แฟนน่ะไปทางใด คือบ่เห็นมื้อนี้นะ
เราอยู่เฮือนเราเรามา
แฟนเจ้าหันแล้ว อืม
เราก็อยู่เฮือนเราแล้ว อยู่ไผอยู่มันแล้วเนาะ
เขากังเว้นคันเขาได้เวียกก็ออกมาดินน้ำกันคำกับเมื่อแล้วข่อยว่าน้ำมันรถเพิ่นจักสิว่าแม่นหยัง
อืม
เที่ยวมาเที่ยวมา
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่องอันน้องตู่พอวงเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่นหน่อยเด้อจ้า เพิ่นก็เฮ็ด YouTube ใหม่
ก็เริ่มเนาะ
<laughs> ก็เริ่ม
การยัง บ่ทันมีความชำนาญปานใดยังผิดๆพลาดๆอยู่ น้องตู่เป็นผู้ตัดต่อเลย
อ๋อ
แต่ละคลิปมันนะ
เฮ็ดได้สิ
ก็เพิ่นแหละเป็นผู้ติดต่อนะ
นางตู่หั่น
<laughs> พ่อยังบ่เป็นซ้ำ เออพ่อเลยมีได้ถ่ายถ่ายอันให้เด้
เก่งอะลีสะเก่งอะลี
เก่งอยู่
แล้วเพิ่นก็มาตัดต่อแล้วบัดนี้นะ
ตัดต่อเป็น
อืมตัดก็ตัดผิดตัดถูกไปเอ้าก็ถือว่าบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย <laughs> ความชำนาญยังน้อย
ถือว่าเก่งแล้ว
อืม
หลักเฮายังเป็นปานใด เพิ่นเป็นจนว่าเป็นปี
อืมประกอบหน้าปกยังบ่ทันเป็นมันนะ อืม ผู้ประกอบหน้าปกเลยยังบ่ทันเป็นบ่ทันถนัดเป็นน้อยหนึง
ข่อยมื้อนี้แห้งติ๊กบ่ได้เป็นหยังเลย
เป็นจับกล้องก่อนนะ
น้องน้อยจ้ะ
ฮะ
น้อยพุ่นเด้พุ่น
เราไปกินน้ำก่อน
กินนะ ลุงเสือแค่ยาวใส่หมวก ได้ส่งข้าวสั่ง
ครับ
แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ แซ่บน้ำแกงนี่คือค่ะเนาะ
แซ่บเด้น้องตู่ก่อนยองมาแซ่บเดี๋ยวนี้
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกระนาตาอ้นพี่น้องเฮ้ย
กนาตาอ้นน้องลุงกับน้องเมฆ
น้องลุงน้องเมฆกับพี่น้องนะ
ลุงนภาสาวเซโนแล้วก็ซ่อง น้องตู่พอวง
น้องตู่พ่อวงเลยเด้อพี่น้องเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่กับน้อง
เด้ อ
ขอบใจหลายๆสบายดี